หนึ่งในตอนที่หายไปของเทเลทับบี้ที่เมื่อเหล่าทับบี้นั้นจะต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวเอง Galactic Battle Teletubby Lost Episode ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง Eli Aharon กันด้วยนะครับ Teletubby Lost Episode นั้นจะว่าด้วยเรื่องของแผ่นเทเลทับบี้ที่หายไปครับ ที่เหมือนว่ามีคนได้ไปขุดเจอในสวนหลังบ้านของตัวเองครับ โดยที่เขานั้นได้นำมาเปิดดู โดยที่จะมีทั้งหมด 5 ตอนด้วยกัน ซึ่งตอนแรกมันก็ยังจะคงเป็นตอนปกติอยู่ครับ ไม่ได้มีอะไรที่แปลกประหลาดเลยเหมือนกับเทเลทับบี้ทั่วไปเลย จนกระทั่งได้มาเจอกับตัวของ Galactic Battle ที่เหมือนบันตอนที่หายไปที่collab กับ Star Wars ครับ โดยที่จะมีเหมือนกับตัวที่ชื่อว่าดาทับบี้ที่ตอนแรกนั้นมาเหมือนว่าจะเป็นมิตร แต่หลังจากที่ดิปซี่นั้นได้ชวนเพื่อนๆ มาหาดาทับบี้นั้น ดาทับบี้ก็ได้ทำการสังหารเหล่าทับบี้เหล่านั้น ไปทีละคนทีละคนทีละคนอย่างเลือดเย็นครับ ซึ่งบอกได้เลยครับว่ามันเป็นหนึ่งในตอนเทเลทับบี้ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับ ผมใส่ตอนเต็มไว้ด้านล่างนะครับ ฝากไปดูกันได้เลยนะครับ ทุกท่านคิดเห็นยังไงฝากคอมเมนต์กันไปด้วยนะครับ